กรองดักน้ำดีแม็ก ไอ้กรองโซล่าเอาของ โตโยต้าใส่ได้เท่ากัน ถ้าดีแม็กรุ่นนี้นะ รุ่นเก่าเครื่องสองพันห้า ดีแม็กเครื่องรุ่นเก่าอ่ะเครื่องสองพันห้าเอากรอง ถ้าใส่ได้เท่ากัน นอกใหญ่กว่า อ๋ออันนี้มันเล็กกว่า ดีแม็ก เอาของโตโยต้ารุ่นนี้ใส่ได้แต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยจะชน มันจะชนตรงนี้ครับชนในขอบเนี่ย ชนตรงนี้นะถ้าดูแม็กถ้าเครื่องรุ่นนี้ไม่ชนครับอันนี้ไม่ชน แต่รุ่นเก่ามันจะชนขอบเนี่ย ต้องเอาของ อีสุเข้างั้นใส่ไม่ได้ติดตรงนี้ เก่าชนตรงนี้ ชนหรือเปล่าไม่รู้นี้ชน มียางริงอยู่สูงได้อยู่น่าจะได้ เดี๋ยวลองดูก่อน ถ้ารุ่นเก่ามันจะชนขอบตรงนี้ครับนี่ขอบเนี่ย อีสุไม่ได้ต้องต้องใช้ของอีสุเอาของโตโยต้าใส่ไม่ได้มันจะชนตรงนี้ นี่มันจะชนในขอบนี้นะครับ เก่าจะชนอันนี้เห็นไหมใส่ไม่เข้า นี่เข้าอยู่ รุ่นเก่ามันจะชนขอบตรงนี้ครับใส่ไม่ได้นะอีสุรุ่นเก่า แต่รุ่นใหม่ใช้ได้อยู่รุ่นนี้ ชนนี่ได้ ไอ้ข้างไอ้ยางริงเท่ากันไอ้รูก็เท่ากันแต่จะชนขอบชนขอบเนี้ย ชนขอบเนี้ยนะ อันนี้อันนี้มันไม่ชนอันนี้ได้อยู่ น่าจะนะเดี๋ยวลองดูก่อน ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดอ่ะ